สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ เอาล่ะ นะวันนี้เราจะมาพูดถึงวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ นักเรียนครับ ตอนนี้ นะเราก็อยู่ในช่วงสถานการณ์ของไวรัสโคโรนานะครับ 2019 ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ นะครับทำให้นักเรียนต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับก็ เราก็ยังไม่หมดหวังที่จะมาเจอกันนะครับใน อีกไม่กี่วันข้างหน้าอยู่นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยช่วยการทบทวนความรู้นะครับแล้วก็ลองศึกษาความรู้ใหม่ๆที่คุณครูจะให้ในวันนี้ดีกว่านะครับโดยข้อมูลที่คุณครูจะให้ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของร่างกายของเรา ในตอนชั้นป .1 นะครับคุณครูทราบว่าหลายๆ คนนะครับนักเรียนหลายๆคนน่าจะได้เรียนเกี่ยวกับอวัยวะที่อยู่ข้างนอกร่างกายไปแล้วเช่นอะไรบ้างหูตาจมูกปากผม แขนขา คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะได้เรียนไปแล้วบ้างนะครับ เอาล่ะตอนนี้เราคงต้องให้มัน ทราบถึงอวัยวะส่วนอื่นๆอีกที่นักเรียนมีอยู่ในร่างกายของนักเรียนอยู่แล้วแต่นักเรียนมองไม่เห็น นะครับอวัยวะภายนอกคืออวัยวะที่นักเรียนมองเห็น แต่อวัยวะที่คุณครูกำลังจะพูดต่อไปนี้นักเรียนมองไม่เห็นส่องกระจกมองไม่ได้ นะครับนั่นก็คืออวัยวะข้างในร่างกายของเรา นะครับเราเนี่ยอาจจะรู้ว่าเรามีหัวใจนะ เรามีสมองนะ ใช่ไหมครับ เรามีหัวใจนะ เรามีปอดนะแต่เรามองอวัยวะเหล่านี้ไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเราจะมาดูกันสิครับว่า ร่างกายของเราเนี่ยซึ่งเป็นอวัยวะภายข้างในเนี่ยด้านในเนี่ย เรา จะ มาดูกันว่ามันมีประโยชน์มันมีหน้าที่อะไรของมันบ้างนะครับถูกไหม นะเพราะว่าเราเองก็ไม่สามารถสัมผัสหรือมองเห็นอวัยวะเหล่านี้ได้เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เรามาดูกันก่อนอวัยวะแรกเลยนะครับนักเรียนเห็นในแผนภาพในนี้เนาะ ตั้งแต่ข้างบนลงมานะครับก็คือสมอง สมองนี่ครับสมองนะอยู่บริเวณส่วนหัวของเราเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในสมองมีอะไร ลงมานะครับลงมาข้างล่างก็จะเจออวัยวะปอดครับ นักเรียนบอกว่าปอดทำงานร่วมกันกับจมูกฮะมีไว้ในการหายใจ นะครับแต่มันทำงานต่างกับจมูกยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับต่อไปคือหัวใจครับ หัวใจถ้าเราจับบอกว่าหัวใจอยู่แถวๆไหนหัวใจเนี่ยเวลาเราวิ่งเหนื่อยๆเดินเหนื่อยๆหัวใจเราเต้นแรง นะครับตรงนี้ก็จะดังตึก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 ใช่ไหมครับนั่นแหละครับตรงนี้คือหัวใจนะและ เราบอกว่าเอ้ยเวลาเราหิวข้าวทำไมเราปวดท้องเลยนะครับท้องของเรา หรือบริเวณนี้นะครับก็จะมี อวัยวะหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะครับตั้งแต่กระเพาะอาหารนะครับ ตับนะฮะตับอยู่ฝั่งนี้นะตับนะครับไต นะครับและลำไส้ เห็นไหมครับว่าหลายๆอย่างหลายๆสิ่งนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับ ระบบ ภายในร่างกายของเรามีความเกี่ยวเนื่องกันกับชีวิตประจำวันของพวกเราแน่นอนสมอง นะครับเกี่ยวข้องกับเรายังไงนะ สมองเกี่ยวข้องกับการคิดความจำนะครับบอกว่าเราจำเข้าไปในสมองเราคิดเราคุ้นคิดเราก็เป็นไงครับคิดออกมาจากสมองนะ หัวใจเรารู้สึกได้เลยหัวใจเวลาเราวิ่งเหนื่อยๆนะครับเราเล่นมันเหนื่อยๆเรารู้สึกเลยว่าหัวใจเราเต้นแรงนะครับปอดเราหายใจ มากขึ้นเมื่อตอนที่เราเหนื่อยพอเราเหนื่อยปั๊บทำไมหน้าอกของเราเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นลงขยายใหญ่ขึ้นลง ด้วยตามแรงการหายใจของเราการสูดอากาศหายใจของเราทำไมนะครับทำไมเวลาเราไม่กินข้าวทำไม ในท้องมันร้องคลืดคลาดคลืดคลาด สิ่งที่มันอยู่ในท้องของเราเนี่ยมันที่มันร้องออกมาเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไรกัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะรู้หรือเปล่านะเราต้องรู้กันนะครับ ในตับในไตในลำไส้อวัยวะพวกนี้ทำงานเกี่ยวข้องกับการหิวของเราเท่านั้นเลยนะฮะเอาละต่อไป นะครับต่อไปสมอง เรามาพูดถึงสมองกันบ้างสมอง ลักษณะของสมองเรามองไม่เห็นเห็นไหมครับ มันเป็นลักษณะหยักเป็นลอน นะครับเป็นก้อนนิ่มๆอยู่ในกะโหลกศีรษะของเรานะครับเนี่ยนะครับตรงนี้คือกะโหลกศีรษะเนาะตรงนี้นะฮะ นะครับเป็นอวัยวะที่บอบบางนะครับ นักเรียนอาจจะบอกว่าอู้ มือเขกหัวทำไมมันแข็งมันก็น่าจะแข็งนี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่แข็งอยู่มันคือกะโหลกศีรษะนะครับคือบริเวณนี้นะครับส่วนสมองข้างในนุ่มมากๆครับและ มันถูกกระทบกระเทือนถูกกระแทกไม่ได้นะครับนะเพราะว่าถ้ามันถูกกระแทกสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้การทำงานของสมองผิดปกติไปเลย นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วสมองนะครับ ใช้รับรู้ความรู้สึกใช้ในการควบคุมร่างกาย นะครับร่างกายของเราเรา ต้องใช้สมองเนี่ยควบคุม นะครับบางทีเราคิดมาปุ๊บเราอยากจะเดินใช่ไหมเราจะเดิน นะครับสมองจะสั่งการให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทั้งขาหรืออะไรก็ตามเดินเห็นไหมครับนี่คือหน้าที่ของสมองนะครับนอกจากควบคุมร่างกายแล้วรับความรู้สึกอีกด้วยรับความรู้สึกไงอย่างเช่น เอามือไปตีแขนเจ็บไหมครับเจ็บเอามือมาตีก้นเจ็บไหมครับเจ็บใช่ไหมเอามือมาหยิกแขนเจ็บไหมเจ็บคนเดินชนเจ็บไหมเจ็บเพราะฉะนั้นแล้วสมองรับรู้ความรู้สึกเหล่านี้จึงทำให้เรารู้สึกแบบนี้นะครับและที่สำคัญคือใช้การจำและความคิดต่างๆด้วยนะครับที่เราคิดอะไรอยากจะไปเล่นอันนั้นอยากจะไปเรียนอันนี้ขึ้นอยู่กับสมองเราทั้งนั้นเลยนะครับ เอาล่ะต่อไปหัวใจ ตรงกลางและหัวใจลงมาที่หัวใจก่อนหัวใจมีลักษณะรูปร่างเป็นก้อนลักษณะคล้ายดอกบัวตูมรู้จักดอกบัวตูมเนาะดอกบัวตูมแต่มันคว่ำลงนะ แล้วก็อยู่ระหว่างกลางหน้าอกซึ่งเบ้ไปทางอกด้านซ้ายของเรา นะครับอกด้านทางซ้ายเนาะของเรานะเล็กน้อยนะครับถ้านักเรียนมองครูอยู่ครูจะเหมือนกับพาไปทางขวาใช่ไหมแต่จริงๆมันอยู่ทางซ้ายของตัวเรานะครับ นะ ซึ่ง มีขนาดเท่ากับกำปั้นไหนลองดูกำปั้นของตัวเองกำปั้นตัวเองเนี่ยขึ้นมาหน่อยสิครับ นี่คือลักษณะขนาดของหัวใจนะครับที่ตัวเองมีอยู่ นะครับลักษณะจะ ขนาดจะใกล้เคียงกันเอามาทาบกลางหน้าอกเบ้ไปทางซ้ายนี่คือขนาดของหัวใจของเรานะครับซึ่งหัวใจของเรามีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดนะครับร่างกายเราทราบอยู่มีเลือดอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าร่างกายเราเหนื่อยมากเลือดจะยิ่งไปฉีดแรงขึ้นทำให้หัวใจเราเต้นแรงขึ้นนั่นเอง นะครับซึ่งร่างกายเรามีเลือดทุกส่วนเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหัวใจจึงต้องทำงานหนักมากนะครับหนักมากเลยพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจก็ต้องรักษาเนาะเพราะว่าถ้าเลือดหยุด นะครับเลือดหยุดเมื่อไหร่เลือดหยุดทำงานเมื่อไหร่นะครับหัวใจหยุดทำงานเมื่อไหร่เลือดหยุดทำงานนั่นคือเราเสียชีวิตนั่นเองลูกนะฮะ เอาละครับอีกอวัยวะหนึ่งนี่ก็สำคัญไม่แพ้หัวใจเพราะเราหายใจ ทุกวินาทีถูกไหมครับทุกวินาทีเราต้องหายใจนั่นคือปอดนั่นเอง เราสูดอากาศหายใจ เข้าทางจมูกแต่ตัวที่ดูดลมหายใจของเราคือปอดนะครับปอดของเราดูดลมหายใจออกมาเข้าไปนะครับดูดลมหายใจเข้าไปทำให้ปอดมันขยายตัวใหญ่ขึ้น แล้ว หลังจากนั้น พอเรา พ่นลมหายใจออกมานะครับปอดของเราจะเล็กลงนะครับปอด แน่นอนครับใช้ในการดูดลมหายใจเข้าและเอาลมหายใจออกมาซึ่งลมหายใจที่เข้าต้องเป็นของที่ดีนะครับนั่นคือถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์มา อากาศที่ดีที่เราต้องการคือออกซิเจน นะครับออกซิเจนแต่อากาศที่เราไม่ต้องการ นะครับคือคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในปอดของเราเนี่ยนะครับดูดอากาศที่ดีเข้ามาแล้วก็ปล่อยอากาศที่เสียออกไปนะครับข้างในก็จะมีถุงลมปอดเล็กๆมีถุงเล็กๆๆๆๆข้างในเยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นปอดจะมีลักษณะคล้ายฟองน้ำตำแหน่งอยู่ตรงไหนตำแหน่งอยู่บริเวณนี้ครับ นี่ตรงนี้เลยนะ เขาเรียกว่าบริเวณอกทั้งสองข้างนะครับบริเวณหน้าอกทั้งสองข้างนั่นเอง เอาละครับ ไปอย่างเร็วๆเนาะ นี่คือ อวัยวะที่สำคัญมากเลยเวลาเราหิวข้าวทำไมเราปวดตรงนี้จังเลยนะมันคือกระเพาะอาหารกระเพาะอาหาร นะครับอยู่บริเวณไหนอยู่บริเวณใต้ปอดนี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ซึ่งกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณนี้เขาเรียกว่าช่องท้องลักษณะเป็นถุงนะครับเป็นถุงมีความงอเล็กน้อยข้างในเนี่ยนะครับเป็นคลื่น ข้างในเป็นคลื่นเป็นลอน นะ ในนั้นอ่ะทำไมเป็นคลื่นเป็นลอนเลย โดยกระเพาะอาหารมีหน้าที่นะครับในการที่เราจะเป็นไง ย่อยอาหารนะครับที่เรากินเข้าไปเนี่ยโอ้กินไก่บ้างกินปลาบ้างกินผักบ้างนะครับกินผลไม้ทุกอย่างถูกไปย่อยอยู่ในกระเพาะอาหาร นะครับอยู่ในกระเพาะอาหารเพราะอาหารเราก็จะมีน้ำย่อยนะครับย่อยไป เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรากินอาหารไม่ตรงเวลานะครับน้ำย่อยไม่ได้ออกมาตอนที่เรากินอาหารนะครับแต่มันจะออกมา ก่อนที่เราจะกินอาหารแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรา ไม่รับประทานอาหารตรงเวลานะครับตามเวลาที่เรา กำหนดเอาไว้ หรือเวลาที่เรากินเป็นประจำมันจะทำให้น้ำย่อยออกมาแล้วไม่มีอาหารย่อยเพราะไม่มีอาหารย่อยเกิดอะไรขึ้นครับ นั่นไงครับปวดท้องฮะเพราะว่า กรดในกระเพาะอาหารหรือน้ำย่อยเนี่ยมันไปกัดกระเพาะเราทำให้ เราปวดท้องนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทานอาหารให้ตรงเวลาเพื่อทำให้กระเพาะอาหารของเราไม่กินกระเพาะอาหารตัวเอง ทำให้น้ำย่อยเนี่ยกินกระเพาะอาหารตัวเองนะครับ ต่อไป ลำไส้ ต่อมาจากกระเพาะเลยคราวนี้นะครับต่อมาจากกระเพาะเลยลำไส้จะอยู่บริเวณช่องท้องเราทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ทั้งหมดเลย ลำไส้แบ่งเป็น2ลักษณะ2ประเภท ประเภทที่ยาวมากๆคือประเภทเขาเรียกว่าลำไส้เล็กลำไส้เล็กจะถูกขดไปขดมาอยู่ในช่องท้องนะครับขดแล้วขดอีกขดไปขดมานะครับทำให้อะไรเนี่ยทำให้เป็นไงรู้ไหมในนี้นะครับ นะ เนี่ยมันถูกอัดแน่นไปมากแล้วความยาวก็ยาวมากๆด้วยนะครับยาวแค่ไหนนะเขาบอกว่ายาวถึง7เมตร นะครับ 7.5 เมตร 7.5 เมตรยาวขนาดไหนเดี๋ยวถ้าเกิดเรามาทบทวนกันในห้องเดี๋ยวคุณครูจะ มาบอกกันว่าขนาดมันยาวขนาดไหนนะครับเอาละ นะลำไส้เล็กนะครับ มีหน้าที่ในการดูดซึม นะครับดูดอาหารเข้าไปใช้งาน นะใช้งานยังไงใช้งานนะครับสารอาหารอาหารกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีประโยชน์กับร่างกายถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นประโยชน์ของร่างกายเนี่ยจะถูกนำมาใช้ได้ก็เกิดจากการดูดซึม นะครับการดูดซึมเข้าไปนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเอาอาหารไปปรับปรุงซ่อมแซม อวัยวะในร่างกายของเรานะครับทีนี้ นะกับอีกลำไส้หนึ่งคือลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ก็ต้องขนาดใหญ่ใช่ไหม แต่ขนาดใหญ่มันใหญ่จริงครับ ยาวจริงครับแต่ว่าสั้นกว่าลำไส้เล็กเพราะลำไส้เล็กเล็กนะแต่ยาวมาก นะครับลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ในการ รับอาหารที่ถูกดูดซึมแล้วนะครับอาหารที่ถูกดูดซึมมาแล้วเตรียมจะออกมาเป็นอุจจาระ ออกมาเป็นอุจจาระซึ่งลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ในการดูดน้ำออก นะครับเอาน้ำออกมานะครับเอาแร่ธาตุออกมานะครับเอาวิตามินออกมานะครับเพื่อเอาไปใช้ในร่างกายเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะออกมาเป็นอุจจาระก้อนแข็งๆบ้างนิ่มๆบ้าง นะครับแต่ถ้าสังเกตนะครับ บางคนอาจจะเคยท้องเสีย อาการท้องเสียคืออาการที่ลำไส้ใหญ่ทำงานผิดปกตินะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าลำไส้ใหญ่ไม่ได้ดูดน้ำออกจากอุจจาระ ไม่ได้ดูดน้ำออกจากกากอาหารที่มาในลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับทำให้มันออกมาเป็นน้ำ นะครับซึ่งจริงๆแล้ว ลำไส้จะต้องดูดน้ำแร่ธาตุพวกนี้ให้หมดให้มันกลายเป็นก้อนครับนี่เอง เนาะ อ่ะลำไส้หน้าที่ตรงนี้ นะครับส่วน อีกอวัยวะหนึ่งในนี้ก็สำคัญนะครับอวัยวะนี้เก็บทุกอย่างที่เป็นของเสียกำจัดทุกอย่างที่เป็นของเสียนั่นคือตับ บอกเอ้าตับมันจะเก็บของเสียไปทำไม นะครับจริงๆแล้วตับนะครับมีลักษณะนะฮะนี่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ตับมีลักษณะเป็นกลีบสีน้ำตาลนะครับซึ่งข้างใต้ตับจะมีสีเขียวๆเล็กๆออกมานะครับนั่นคือ ถุงน้ำดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยพูดกันว่าน้ำดีเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะฮะซึ่งตับเป็นลักษณะเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเลยนะครับ ยาวที่สุดคือลำไส้ใหญ่ที่สุดคือตับเห็นไหมนะครับนั่นแหละ นะฮะซึ่งตับเนี่ยมีหน้าที่ในการผลิตน้ำดีซึ่งน้ำดีเอาไปย่อยอาหารประเภทหนึ่ง นะครับนั่นก็คืออาหารประเภทไขมันครับนะซึ่ง น้ำดีเนี่ย นะนอกจากน้ำดีเนี่ยจะไปย่อยไขมันแล้วนะครับตับยังมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากคือกำจัดสารพิษที่อยู่ในร่างกาย นะครับเราจะสังเกตว่าถ้าคนเราเนี่ยกินอาหารที่เป็นพิษต่อร่างกายเข้าไปมากๆสิ่งที่จะมีปัญหาอย่างแรกเลยคือตับครับ เราอาจจะเคยได้ยิน ตับอักเสบตับแข็งใช่ไหมครับ นะตับแข็งเกิดจากอะไรดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเหล้าเบียร์เยอะเกินไปถูกไหมครับเพราะเหล้ากับเบียร์เป็นสารพิษที่ร่างกายเอาไปใช้ไม่ได้นะครับเห็นไหมเอาไปใช้ไม่ได้มันเลยถูกมาเก็บที่ตับ ซึ่งถ้ากินมากเกินไปมันก็เป็นไงครับ ตับมันก็จะโต พอตับโตปั๊บ มันโตเกินต้านแล้วมันก็จะเริ่มแข็งและเริ่มมีปัญหาทันทีเห็นไหมนะครับมีปัญหาทันทีเพราะฉะนั้นแล้วอาหารที่รับประทานเข้าไปจำเป็นจะต้องคัดเลือกมันหน่อยนะว่าเรารับประทานอาหารชนิดนี้ไปแล้วเป็นพิษกับร่างกายไหมนะครับ ต่อไปสุดท้ายอวัยวะสุดท้ายนะครับนะอวัยวะนี้คือไตครับ ไตอยู่ที่ไหน ไต บอกว่าอยู่ในช่องท้องเราเหมือนกันแต่ไม่ได้อยู่ข้างหน้าครับ ไตอยู่ข้างหลังครับหันหลังมาไตนี่ครับอยู่บริเวณนี้ อยู่ทั้งสองข้างนะครับบริเวณนี้ นี่คือไตไต นะครับรูปร่างของ ไต นะครับ มีลักษณะยังไงไตมีลักษณะคล้ายๆกับเมล็ดถั่วแดง ลักษณะคล้ายๆเมล็ดถั่วแดงเป็นอวัยวะที่ไว้สำหรับเขาเรียกว่ากรอง ไว้สำหรับกรอง ของเสียออกจากเลือด เราได้ยินคำว่าเลือดบ่อยมากเลยเนาะเลือดเนี่ยนะครับถูกรับสารอาหารเข้าไปก็ตามมันก็จะมีของเสียที่ออกมาจากอวัยวะต่างๆของร่างกายเหมือนกันเพราะฉะนั้น ไตจึงต้องมีหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือดนะครับกรองอะไรบ้างกรองของเสียต่างๆพวกสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการเช่น สารพิษที่มาจากตับไงครับ พอสารพิษที่มาจากตับมันออกมาจากตับแล้วมันจะถูกขับ ถูกกรองออกไปจากเลือดนะครับ นะครับเนี่ยสารพิษเหล่านี้มันออกถูกกรองออกไปแล้วนะพอถูกกรองไปปั๊บแล้วออกมาเป็นอะไรล่ะครับ ออกมาเป็นปัสสาวะนะครับนะปัสสาวะนะ เพราะฉะนั้นแล้วไต ด้วยความที่มันกรองทุกอย่างสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารรับประทานยานะครับที่ เขาเรียกว่ายาเองก็มีบางสารที่แปลกปลอมนะครับ นะซึ่งร่างกายไม่สามารถนำไปใช้ได้พอร่างกายไม่สามารถนำไปใช้ได้มันก็จะถูกขับออกทางปัสสาวะเพราะฉะนั้นการรับประทานยา เยอะๆไม่ดีนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะรับประทานยาเยอะๆไม่ใช่เรื่องดีนะครับแต่เราต้องรับประทานยาเพื่อเอาตัวยาไปบำรุงข้างในก็จริงแต่ไอ้ส่วนที่มันไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับหรือมันเกินความจำเป็นมันจะถูกออกมานอกร่างกายโดยขับหรือขับถ่ายออกจากทางไตนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ไตเนี่ยนะครับนะก็ต้องดูแลรักษาให้ดีนะดูแลรักษาให้ดีเพราะว่าไตนะครับมีความสำคัญอย่างมากเลยนะถ้าเกิดว่าอวัยวะเหล่านี้อวัยวะเกี่ยวกับเลือดเนี่ยนะครับถ้ามันหนึ่งมันไม่สามารถสูบฉีดได้ด้วยหัวใจตายถูกไหมถ้ามันไม่สามารถควบคุมได้ นะครับสมองตายนะฮะก็ตายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันกำจัดของเสียไม่ได้อีก ไปเลยนะครับหมดทุกอย่างแล้วขับของเสียไม่ได้คือไตเนี่ย ไม่สามารถทำงานได้ก็ตายนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้ว ทุกอย่างต้องดูแลรักษา ให้ดีนะครับดังนั้นแล้วเราจะดูแลรักษายังไง เราดูแลรักษาไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราจะมาบอกกันหมดเปลือกเลยครับว่าเราจะดูแลรักษา อวัยวะเหล่านี้ให้อยู่กับเราไปนานๆยังไงไม่ให้ป่วยอ่ะเนาะไม่ให้ป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเรามาพูดคุยถึงอวัยวะเหล่านี้แค่นี้ก่อนนะครับก็ติดตามในคลิปหน้านะครับคุณครูจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลรักษานะครับอวัยวะเหล่านี้คร่าวๆนะครับให้นักเรียนเนี่ยปรับไปดูแลตัวเองได้เนาะวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดี ครับ